สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูหมูสวรรค์นะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ อันดับแรกก็ตั้งกระทะก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ใส่ซอสปรุงรสลงไปค่ะ ในส่วนปริมาณก็กะเอานะคะ แล้วแต่หมูของเราว่าทำมากทำน้อยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าไปนิดหน่อยนะคะ ตามด้วยเกลือค่ะ พอเคี่ยวไปจนเดือดแล้วนะคะ ก็เติมน้ำปลาลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำตาลของเราละลายดีค่ะ แล้วเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีเข้มขึ้นมานิดหน่อยนะคะ แล้วก็พักไว้ให้เขาอุ่นก่อนค่ะ แล้วเราก็จะมาปรุงหมูของเราก่อนเลย อันดับแรกเราก็หั่นหมูเป็นชิ้นบางๆนะคะ ใส่สามเกลอลงไปค่ะ ตามด้วยผงยี่หร่านะคะ ถ้าใครไม่มีผงยี่หร่านะคะ ก็ใช้แบบเม็ดนะคะ ตำรวมไปกับสามเกลอได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะคลุกเคล้าให้ทั่วกันเลยนะคะ พอเราคลุกเคล้าให้เขาทั่วกันดีแล้วนะคะ เราก็จะใช้เครื่องปรุงค่ะ ที่เราเคี่ยวไว้สักพักนี้นะคะ เทลงไปเลยค่ะ เครื่องปรุงของเรานะคะ ก็จะยังอุ่นอยู่ค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เทลงไปได้เลยค่ะ ตอนที่เราเคี่ยวเครื่องปรุงนะคะ เราก็สามารถชิมดูรสชาติของเขาได้นะคะ หมูสวรรค์ของเรานะคะ รสชาติก็จะออกหวานนำนะคะ แล้วก็เค็มนิดๆค่ะ ตามวิดีโอเราก็จะคลุกเคล้าเขามาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะคลุกจนกว่าเขาจะเข้ากันดีเลยค่ะ ให้น้ำเครื่องปรุงของเรานะคะ ซึมเข้าไปในเนื้อหมูให้หมดเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้เป็นงาขาวนะคะโรยลงไปค่ะ ถ้าใครทานผักชีก็ใช้เม็ดผักชีมาตำพอหยาบนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปได้เลย พอคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ถุงไว้ค่ะ จะเป็นถุงซิปล็อกหรือว่าจะใช้เป็นถุงธรรมดามัดปากก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ตู้เย็นค่ะ ทิ้งไว้ 1 คืนนะคะ พอเช้ามาแล้วเราค่อยตากค่ะ ถ้าแดดแรงๆเหมือนบ้านเราตาก 1 ชั่วโมงก็ทอดทานได้เลยค่ะ
แล้วอันนี้ก็คือหน้าตาหมูสวรรค์ของเรานะคะ ที่ทอดเสร็จแล้วค่ะ